อย่างแฟนคลับหรือว่าแฟนๆในยูซี่เขาก็บอกบอกว่าแบบเออพี่ขวัญน้องขวัญแบบพี่อยากลองใช้อยากลอง test ของของหนูอยากเทียบสีพายูซี่ออกงานบูธออกงานแฟร์หน่อยได้ไหมก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีร้านของยูซี่นะคะเข้าไปตามแต่ละพื้นที่แต่ละโซนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกหรือภาคใต้ค่ะก็ตอนนี้ใครที่อยู่ที่อุบลก็ตอนนี้ร้านเราไปที่เอ่อยงสงวนแล้ว
คือเป็นหน้าร้านเลย
เป็นหน้าร้านเลยค่ะ อยู่ที่ร้านยงสงวนทุกคนก็สามารถไปดูได้ไป test ได้เลยค่ะ
ทำไมถึงที่จะเปิดหน้าร้านตามแบบเมืองอะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็คือแฟนคลับแฟนละครส่งเข้ามากันเยอะ แล้วก็ทุกคนที่เคยใช้ยูซี่เขาก็แบบเหมือนไปบอกต่อกัน ก็จะมีคนที่ยังไม่เคยใช้ยูซี่แต่ว่าอยากใช้ยูซี่อยากใช้ลิปสติกที่แบบมันไม่ทำให้ปากแห้งปากลอกปากตกร่องหรือปากดำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนเขาใช้แล้วปากจากที่เขาดำๆอะค่ะเขามาอมชมพูขึ้นเขาไปบอกต่อคนอื่นที่เขาอยากใช้เขาก็อยากจะมาลองอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องมีหน้าร้านตามแต่ละพื้นที่ตามแต่ละจังหวัดแล้วก็มีการออกบูธงานแฟร์ที่บ่อยขึ้น
เราเล็งไว้กี่กี่จังหวัดที่จะไปเป็นหน้าร้านจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามจะอยู่ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็คนไหนที่สนใจที่อยากให้ยูซี่เป็น partner ตามแต่ละจังหวัดหรือว่าร้านค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในยูซี่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแชร์ร่วมกันมาเป็น partner ด้วยกันนะคะ มาร่วมกันส่งต่อของดีๆให้ อันนี้มีเปิดตัวใหม่ด้วย
ก็เหมือนกับเราขยายไลน์ผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมขวัญ
ใช่ค่ะ ก็มีขยายไลน์ผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าพี่ๆเขาก็จะถามว่าเราใช้อะไรทำไมผิวเราสวยทำไมผิวเราดูขาวมีออร่าขวัญก็เลยมาเป็นตัวตั้งต้นนวัตกรรมใหม่ของตัวกูต้า whitening ในเรื่องทาผิวเป็น tone up ที่แบบทาแล้วผิวขาวเลย แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเป็นนวัตกรรมใหม่ สิบ เอ็กซ์ คือเขาจะสามารถทำให้ผิวของเราอะค่ะ กระจ่างใสได้จริงภายใน สี่ สัปดาห์ แล้วก็ในนี้จะไม่มีประหลอดนะ ไม่มีสารเคมีแต่ว่า ingredient จากธรรมชาตินะคะ มีทั้ง rose water แล้วก็มีทั้ง snow mushroom อยู่ในนี้ด้วย แล้วก็เป็นกูต้าแบบนาโน ที่เขาจะช่วยทำให้ผิวผิวของเราอะขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย แล้วก็บำรุงลึก สี่ สัปดาห์
เหมือนตัวเราก็เป็นแบบตัวการันตีสินค้าแหละใช่ไหมว่าเชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ขวัญคือเราเป็นดารามาอยู่ในวงการมานานนะคะ เราต้องแบบแต่งหน้าแต่งตัวทำงานทุกวันใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็มาในจุดที่เราสามารถบอกต่อหรือผลักสิ่งที่ดีที่สุดได้ไม่ว่าจะเป็น makeup หรือว่าสกินแคร์ตัวนี้ที่ body ที่แบบทุกคนต้องกันแดดเพราะว่าเมืองไทยร้อน แต่กันแดดยังไงไม่ให้ผิวมันเหนียวเหนอะหนะหรือเป็นสิวก็ตัวกูต้า whitening ตัวนี้ที่ขวัญสร้างมาเพื่อทุกคนเลยที่ผิวแทน ผิวคล้ำหรือว่าเอ่อต้องการที่จะขาวขึ้นก็บำรุงและ protect ได้ด้วยยูซี่กูต้าของขวัญ
อัปเดตเรื่องอื่นหน่อยตอนนี้เห็นแบบอยู่กับแวดวงนางงามเยอะเหลือเกินเออ
ค่ะ ก็ดีใจที่เอ่อน้องๆทุกคนได้มีการพัฒนาตัวเอง มีการที่แบบสามารถเอ่อสร้างศักยภาพตัวเองผลักตัวเองออกมาให้ให้เราเป็นดาวของของคุณพ่อคุณแม่ของคนไทยทุกๆคนเพิ่มมากขึ้นเนี้ยค่ะ
อันนี้คือเหมือนเราไปเป็น beauty coach เหรอคะหรือว่าเป็นยังไง
อ๋อขวัญเป็นสปอนเซอร์ค่ะก็ร่วมสนับสนุน cosmetic ของเราให้กับน้องๆทุกๆคนที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นผิวสีหรือว่ามีปัญหาเรื่องผิวเพราะว่าเวลาน้องๆเขาประกวดอ่ะขวัญอยากให้น้องเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็สามารถ healing ผิวได้ไม่ว่าจะเพราะว่าน้องๆทุกคนเวลาประกวดเขาอาจจะมีความเครียดนอนดึกหรือว่ามีปัญหาเรื่องผิวใช่ไหมคะขวัญก็เอาตัวลิปของขวัญนะไปช่วยในเรื่องของคนไหนที่ปากแห้ง แล้วก็กลบทาลิป matte คนไหนที่หน้าเป็นสิว คนไหนที่แบบต้องการแต่งหน้ารีบๆ แล้วก็จะมีแป้งพัฟให้น้องทุกคนใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างตอนแรกที่เห็นมีข่าวมาหลายคนก็เอ๊ะตกใจว่าเอ้ยเธอจะไปเป็นอะไรจะไปเป็นผู้สมัครเองหรือเธอจะเป็น พี ดี สรุปคือไปเป็นสปอนเซอร์
ค่ะ หนูไปเป็นสปอนเซอร์ค่ะ
เห็นเห็นกระแสข่าวตอนแรกมันหลายคนก็ตื่นตูมเหมือนกันว่าเอ๊ะขวัญจะไปทำอะไรกับเวทีมิสแกรนด์อะไรอย่างเงี้ย
ขวัญก็อยากจะไปสมัครนะ แต่ว่าส่วนสูงไม่ถึง ก็เปิดโอกาสให้น้องๆทุกๆคนค่ะ เพราะว่าขวัญคิดว่าขวัญขวัญขวัญอิ่มเอมแล้วกับการที่ว่าเราเรามีความเป็นขวัญอุษามณีอยู่นะทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องๆคนอื่นเขาก็ยังไม่มีโอกาสเหมือนเรา เราก็มาเปิดโอกาสให้น้องๆแล้วก็เอาตัว product ของเราไปเสริมให้ตัวน้องเขาสวยขึ้นดีขึ้นมั่นใจขึ้น
เออฮะแล้วแต่เรื่องการเป็น พี ดี เราสนใจไหมแบบว่าเป็นแบบ พี ดี เจ้าของเวทีเลย
ไม่ไหวแล้วค่ะ ใช่เพราะว่าในอนาคตอาจจะเนาะแต่ว่าตอนนี้ขวัญก็ขอตั้งใจสร้าง ยู ซี Cosmetic ของขวัญที่มาทำให้ผู้หญิงทุกคนที่เป็นคนไทยที่ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศเป็นผู้หญิงที่สวยขึ้นแล้วก็ต่างชาติเขามองเขาก็จะได้พูดว่าเฮ้ยทำไมผลิตภัณฑ์ของคนไทยดีจังแล้วผู้หญิงไทยทำไมสวยจังแล้วก็จะได้บอกว่ามาจาก ยู ซี Cosmetic ค่ะ
เนี่ยเรียกว่า lucky in game แล้วล่ะอย่างนี้ว่า in love หรือยังตอนนี้
ยังไม่ Lucky in Love ค่ะ
มันก็คือยังไม่ได้ผลหรอที่ไปอะไรขออะไรมา
อย่างง
เออ
ยังไม่มีเวลาคุยกับใครเลย
หรอ
ใช่จนเสียงไปแบบเนี้ยเราก็คุณหมอเขาก็บอกว่าให้เราพักอืมเราก็ทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันยังไม่เจอที่ถูกใจหรือว่าเราก็ต้องเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่าถ้ามันไม่ใช่ก็คือยังไม่เข้ามาตอนนี้
ยังยังไม่มีเวลาว่างคุยกับใครจริงๆคือ จะคุยยังไงอะคุยไม่ถูกอะมันไม่ได้คุยกับใครนานแล้วว่าคุยไม่เป็นเริ่มต้นคุยไม่เป็น
สา มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันขาดไปนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คุยกับใครตอนนี้ก็คือขายลิปสติกกับรับเอ่อยูซี่กูต้าหนูสักหลอดไหมคะอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆคือเราไงเราวางเรื่องหัวใจไปเลยไหมหรือว่าเราก็แค่เออเออเดี๋ยวก็เข้ามาเองก็ค่อยเป็นจังหวะไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้วางอ่ะก็ ก็คนไหนที่ใช่เขาก็คงเข้าใจเราแหละสองสามวันเราตอบทีเขาก็ถ้าเขารักเราเขาก็ต้องโอเค
เออเออเออแต่ก็คือหัวใจก็ไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องมีแฟนขนาดนั้นไม่ได้ตั้งว่าต้องมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากมีแฟนเหมือนกัน
พูดมาตลอด
อยาก อยากมีคนที่เขารักเราเข้าใจเราแล้วก็รอเราตอบไลน์ได้อ่ะ
เอ
สองสามวันตอบทีแล้วเขาแบบไม่มีปัญหาไม่หือไม่เอออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ
ไม่ชอบคนโวยวายอ่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะแบบโวยวายว่าทำไมขวัญไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็แสดงว่ามีคนมาจีบเยอะแต่เราไม่ค่อยตอบเขาก็หายไปอย่างนี้เหรอ
ขวัญทำงานไม่มีเวลาตอบ อะไรนะคะ เน้นตอบไลน์แบบสองวันสามวันตอบแล้วอย่าโกรธเราอย่างเงี้ยแค่นี้ก็โอเคแล้ว
งานเยอะแล้วงานละครละครละครมีบ้างไหมตอนนี้
ออกรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสัมภาษณ์
แต่ว่ายังไม่ได้รับ
หรือว่าแบบ interview อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้รับโปรเจกต์ที่เป็นงานละครซีรีส์ซีรีส์ภาพยนตร์อะไรเงี้ย
ละครอยากรับในบทหรือว่าอะไรที่มันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมัน คือเรา เรายังยังไม่ได้มีความใหม่ที่พี่ๆเขาให้ให้มาใช่เราก็อยากได้ คือเรามาอยู่นะตรงนี้แล้วเนาะเราไปเล่นละครเราก็อยากแบบตื่นเต้นเวลาเราอ่านเปิดบทละครทุกหน้าอย่างเงี้ยแต่คือตอนเนี้ยเวลาเราเปิดบทอะเราอาจจะแบบเดาได้แล้วว่าประโยคต่อไปเขาจะพูดอะไรหรือหน้าต่อไปหรือเรื่องจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเล่นละครมานานมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอกอะ
แล้วจริงมีแอบเกริ่นๆไว้ไหมล่ะเผื่อผู้จัดเขารู้ว่าแนวนี้เขาเสนอไปจะได้อยากได้แบบไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ย ยังไม่ได้ผ่านมือสาวคนนี้สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้แบบ แบบไหนก็ได้เอาแบบแบบไหนก็ได้อะ
แบบไหนก็ได้ก็ไม่ได้
แต่อยากได้แบบแบบไหนก็ได้อยากได้แบบเหมือนไม่ใช่ไร้ไฟสว่างอย่างเงี้ย
เออ
ที่แบบบทพลิกแพลงแบบนั้นอะไรเงี้ยขวัญอยากเล่นคือวันที่ขวัญไปเล่นไม่สิ้นไร้ไฟสว่างกับพี่หลุยอะค่ะทุกครั้งที่หรือว่าหรือว่าดังดวงค่ะหรือไทยอย่างเงี้ย
อ่า
เออขวัญรู้สึกว่าขวัญ ขวัญรักทุก dialogue ทุกเรื่องอะค่ะคือขวัญรักทุก dialogue ที่ที่ขวัญอ่านที่ขวัญเล่นที่ขวัญถ่ายทอดออกมา มันเป็น masterpiece ของขวัญในละครทุกๆเรื่องเนาะแต่พอนะปัจจุบันเราก็อยากจะทำทุกๆเรื่องของเราที่เราจะเล่นให้เป็น masterpiece กับชีวิตเราต่อไป
คุณทำไมหายไปนานไม่คิดถึงหรอ
คิดถึงอาหารกองถ่าย อาหารกองถ่ายอร่อยดี ก็คิดถึงพี่ๆในกองทุกคนค่ะ แต่ว่า ก็ตอนนี้เทรนด์มันเปลี่ยนเนอะเวลาขวัญไปไหนก็จะเจอพี่ๆนักข่าวพี่ๆในกองละครไปแบบทำงานทำอีเวนต์อะไรที่อื่นบ้าง เราก็เลยรู้สึกว่า ก็วนเจอกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รอกันต่อไปว่าเมื่อไหร่จะเจอบทที่แบบใช่สำหรับขวัญอุษามณีเนาะ
อยากได้บทเจ้าหญิง อยากได้บทแบบไม่สิ้นร้ายอยากได้แบบแต่ตัวสวยๆดั่งดวงหฤทัยหรือแบบฟ้าจรดทรายหรือแบบไม่สิ้นไร้ไฟสว่างอย่างเงี้ยเอามาผสมกันได้ไหม
น่าจะยากอ่ะทำเองเลย
ทำละครเองเลย ไม่ทำละครเองเลยเหรอนี่ เป็นจุดตั้งต้นนะ ไม่เสียงขวัญหายไปกว่าเดิมอีกเหรอ แค่นี้ก็ไม่ต้องนอนแล้วนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแต่เสียงเธอ